สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวสาวไทยระดับโลกนุศราต้อมคำถูกเสนอชื่อชิงตำแหน่งด้านกรรมการดูแลนักกีฬาของ FIVB ทั่วโลกร้องอ๋อโค้ชอ๊อดมีปรัชญาการทำทีมแบบนี้ศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชียเจ้าภาพโคราชทำถึงต้อนรับแขกผู้มาเยือนอย่างอบอุ่น อี พี นี้มาว่ากันในเรื่องราวของวอลเลย์บอลท่านผู้ชมครับผมมีข่าวสำคัญมาบอกกล่าวกันและเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีเอามากๆนะครับท่านผู้ชมเหลือจะเชื่อเหมือนกันนะผมไม่คิดว่าแม่ FIVB จะเอาจริงขนาดนี้นะครับซึ่งผมก็รู้สึกแปลกใจและเอะใจมาสักพักแล้วนะฮะว่าทำไม FIVB ถึงคลั่งรักเจเจนุศราต้อมคำของเราเหลือเกินตั้งแต่ข่าวคราวในเรื่องของการเชิญไปเปิดงานโอลิมปิกที่ปารีสนะครับล่าสุดเนี่ยเชิญไปจับฉลากในศึกของชิงแชมป์โลกทางฝ่ายชายท่านผู้ชมครับอยู่ที่ฟิลิปปินส์แม่มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะล่าสุดนี้นะครับเว็บไซต์ระดับโลกออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าอยากได้ซาร่านุศราต้อมคำไปทำงานให้กับ FIVB ท่านผู้ชมครับโอ้โหมาถึงตรงนี้แล้วครับมันมากกว่าคำว่าลูกรักไปแล้วนะครับตอนนี้เองเนี่ยท่านผู้ชมล่าสุดเลยครับเธอเองได้ถูกเสนอชื่อนะครับในการเข้ารับตำแหน่งของคณะกรรมการนักกีฬาท่านผู้ชมครับของ FIVB ซึ่งจะมีการเลือกตั้งนะฮะท่านผู้ชมกันระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับในปีนี้นะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งมีตัวแทนจากทั่วทุกมุมโลกครับที่ถูกเสนอชื่อเข้ามามากถึง สิบห้า คน แบ่งออกเป็นผู้ชาย เจ็ด คน และผู้หญิง แปด คนท่านผู้ชมครับหนึ่งใน แปด นั้นมีชื่อของเจเจซาร่านุศราต้อมคำของเรานะครับซึ่งจะใช้การโหวตนะครับเป็นเกณฑ์การตัดสินในการเลือกนะครับเข้าไปทำหน้าที่นะฮะสำหรับ FIVB เองท่านผู้ชมครับซึ่งไปดูผู้สมัครกันหน่อยทั้ง สี่ ท่านที่ถูกเสนอชื่อเข้ามานะฮะท่านผู้ชมครับท่านแรกนะครับเป็นโซฮาร่าเบนซาเรมท่านผู้ชมครับเป็นอดีตนักวอลเลย์บอลสาวของแอลจีเรียนะครับปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปีท่านผู้ชมครับเธอก็ถูกเสนอชื่อเข้ามานะครับจากทางฝั่งของ FIVB ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นอดีตนักวอลเลย์บอลสาวจากสหรัฐอเมริกาครับอย่างจอร์แดนรัสสันอันนี้ระดับผู้ว่าการนะครับปัจจุบันเนี่ยทำงานให้ภาครัฐของอเมริกาอยู่ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนที่ทางฝั่งของ FIVB เนี่ยนะครับเสนอชื่อเข้ามานะครับอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นอดีตนักวอลเลย์บอลสาวจากแคเมรูนท่านผู้ชมครับอย่างวิกตัวงอนเนตาเมก็ได้ถูกเสนอชื่อเข้ามาเช่นกันนะครับและคนที่สี่ครับเป็นซาร่านุสราต้อมคำของเราท่านผู้ชมครับเจเจโอ้โหแม่ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในเคสของวอลเลย์บอล women นะครับเป็นตัวแทนของนักกีฬาทางฝั่งของประเภทหญิงท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นคณะกรรมการฝ่ายหญิงนะฮะท่านผู้ชมครับที่ดูแลนักวอลเลย์บอลหญิงทั่วโลกท่านผู้ชมซึ่งเขาจะแบ่งตำแหน่งกันชัดเจนนะครับทางฝ่ายชายเนี่ยก็จะดูแลทางฝั่งของนักวอลเลย์บอลชายนะครับหรือว่านักกีฬาชายนะครับและก็จะมีประเภทแบบวอลเลย์บอลชายหาดนะครับก็จะแบ่งออกไป ซึ่งคู่แข่งของเจเจนุศราต้อมคำครับก็มีอยู่สามท่านนี่แหละนะครับจากแอลจีเรียสหรัฐอเมริกาและแคเมรูนก็ต้องบอกว่าใช้การโหวตนะฮะท่านผู้ชมงานนี้ผมเชื่อว่าเจเจมีโอกาสได้เป็นสูงเลยทีเดียวนะครับซึ่งมีวาระในการดำรงตำแหน่งด้วยนะครับจะทำงานดำรงตำแหน่งให้กับ FIVB ไปถึงสี่ปีแม่เหมือนนายกเลยท่านผู้ชมครับสี่ปีครับหมดวาระนะครับ ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกไปแล้วนะครับสำหรับเจเจนุศราต้อมคำครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับสำหรับทรัพยากรจากไทยของเราและได้มีโอกาสจะได้ไปทำงานในทางฝากฝั่งของสำนักงานใหญ่ของ FIVB ท่านผู้ชมครับซึ่งแม่ได้เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยน่าภาคภูมิใจนะครับปลื้มใจแทนแม่ตัวแทนของวอลเลย์บอลไทยจริงๆนะครับอย่างเจเจเองเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่สร้างชื่อเสียงนะครับให้กับประเทศอย่างมากมายและครั้งนี้เองเนี่ยก็ได้ประจักษ์กับตาแล้วกับผลงานของเธอนะครับได้ถูกเสนอชื่อแบบนี้เองเนี่ยมันสุดจัดไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่คือตัวแม่ระดับโลกของจริงของแท้เลยนะครับโอ้โหตบมือเลยครับท่านผู้ชมให้กำลังใจซาร่ากันหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าการโหวตครั้งนี้เข้าไปโหวตผ่านเว็บไซต์นะครับของ FIVB ท่านผู้ชมผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเคยเข้าเว็บไซต์ของ FIVB อยู่แล้วนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจนะเจเจนุศราต้อมคำของเรากันด้วยละครับท่านผู้ชมนี่ข่าวใหญ่ระดับโลกนะฮะท่านผู้ชมครับเรื่องราวต่อมาครับไปดูปรัชญาการทำทีมของโค้ชอ๊อดกันหน่อยท่านผู้ชมหลังจากที่แม่ FIVB ทึ่งนะครับแล้วออกมาตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมสาวไทยถึงกลัวโค้ชอ๊อดมากถึงขนาดนี้หลังจากที่สาวๆของเราครับออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะฮะพูดถึงการฝึกซ้อมของโค้ชอ๊อดเนี่ยก็ต้องบอกว่าแม่ไม่หนักได้ยังไง <laughs> แม่รุ่นพี่ยุทธเกียรติเซียนนี่ผ่านมันกันมาหมดแล้วท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกกล่าวไปใน อี พี ก่อนเลยครับว่าทั้งเพียวทั้งปาวานแล้วก็บีมเองเนี่ยออกมาพูดถึงอาจารย์อ๊อดได้อย่างน่ารักนะครับแหมมีแซวๆด้วยว่าโอ้โหโค้ชอ๊อดนะครับอาจารย์อ๊อดเนี่ยฝึกหนักมากเหนื่อยรอแล้วนะครับพูดไปประมาณนั้นแต่ก็ต้องบอกว่าปรัชญาการทำทีมของโค้ชอ๊อดเนี่ยชัดเจนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นที่ยอมรับกันไปทั่วโลกว่าโค้ชอ๊อดนั้นนะครับเป็นเฮดโค้ชที่เก่งมากๆคนหนึ่งของโลกเลยทีเดียวซึ่งมีสถิติในการพาทีมชาติไทยเอาชนะและกำราบทีมระดับโลกมานักต่อนักแล้วเกือบทุกสำนักไอ้ที่บอกว่าใหญ่จริงเก่งจริงเนี่ยโค้ชอ๊อดทำได้มาหมดแล้วนะครับซึ่งใครยังจำได้ตอนที่สาวไทย ยู ยี่สิบ ปีของเราไปเล่นที่ฟิลิปปินส์ที่ผ่านมานะครับสื่อฟิลิปปินส์ออกมาวิเคราะห์แล้วนะครับเรื่องของการส่ง ดี เอ็น เอ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องซึ่งตรงนี้ก็มาจากปรัชญาของโค้ชอ๊อดนี่แหละนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็ถูกพิสูจน์และก็ชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับกับแนวคิดนี้ซึ่งมีแต่ไทยของเราเท่านั้นที่สามารถทำได้ไม่สามารถที่จะก๊อปโมเดลนี้ไปทำกับชาติอื่นได้นะครับเพราะมันมีเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนนะครับของความคิดของสาวไทยของเรานั่นเองนะครับซึ่งจะให้สาวรัสเซียสาวอเมริกาไปทำคงจะทำกันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแนวทางเฉพาะตัวนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมนะครับถึงไม่มีการเปลี่ยนโค้ชหรือใช้โค้ชนอกนะครับทำไมถึงจะใช้แต่โค้ชไทยก็ต้องบอกว่านี่แหละมันเป็นปัจจัยเศษเสี้ยวหนึ่งแต่เพียงเท่านั้นนะครับที่ผมเองเนี่ยหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันเดี๋ยวไปดูปรัชญาของโค้ชอ๊อดกันหน่อยเลยครับก็ต้องบอกว่ามีแผนงานชัดเจนเนี่ยก็ต้องยกให้โค้ชอ๊อดเลยนะครับถ้าใครสังเกตดีๆครับจะเห็นว่าโค้ชอ๊อดเนี่ยชอบเล่นแนว เอส เอฟ นะครับแนวของโค้ชอ๊อดเป็นเอกลักษณ์มากๆนี่คือแผนที่ส่งให้ทีมชาติไทยเราคว้าแชมป์ระดับเอเชียครั้งแรกได้สำเร็จนะครับและแผนนี้เคยเอาชนะบราซิลมาแล้วด้วยนะครับกับการมาครั้งนี้เราอาจจะได้เห็นวิธีการซ้อมแบบ เอส เอฟ มากขึ้นท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าเป็นแผนที่โค้ชอ๊อดนั้นคิดค้นกันขึ้นมาเองโดยการดัดแปลงนะครับในการพบกับคู่แข่งในแต่ละชาตินั่นเองนะท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่ามีเอกลักษณ์ในการฝึกซ้อมมีวิธีการเล่นในแบบฉบับของตัวเองนั่นเองนะฮะปรัชญาต่อมานี่ก็ต้องบอกว่าเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลจริงๆคือในเรื่องของการมองนะครับศักยภาพของเด็กนี่มองขาดมองออกว่าใครเหมาะสมที่จะถูกผลักดันขึ้นมาชุดใหญ่ไอ้เรื่องนี้มองกันยากนะท่านผู้ชมก็ต้องวัดกันที่ผลงานแล้วก็วิธีการซ้อมจริงๆเนี่ยนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าหลังจากที่เราเห็นนะครับดาวรุ่งในยุคใหม่เกิดขึ้นสำหรับทีมชาติไทยของเรานี่มากขึ้นนะในยุคปัจจุบันแต่ถ้ามองย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคเจ็ดเซียนเนี่ยนะครับและเป็นรอยต่อระหว่างยุคเจ็ดเซียนมาถึงยุคปีศาจน้อยแห่งเอเชียเนี่ยเราจะเห็นนักตบสาวไม่กี่คนแหละครับที่ขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นและปัจจุบันก็ไม่มีใครกล้าที่จะกลังขาฝีมือของพวกเธอแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีท่านผู้ชมครับแม่แมวน้อยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเล่นอยู่กับทางสโมสรฮิเมจิในญี่ปุ่นนะครับน้องบีมพิมพิชากกรามครับกำลังจะไปเล่นที่ต่างประเทศอีกหนึ่งคนนะครับในลีกของเยอรมันและน้องเพียวอัชรพรคงยศสามสาวเนี่ยนะครับมาจากการปั้นและดึงขึ้นมาติดชุดใหญ่ของโค้ชอ๊อตนะครับโอ้โหถ้ามองย้อนกลับไปผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะน้องบุ๋มบิ๋มครับชัชชุออนโมกศรีฮะติดตอมอที่จีนเนี่ยเออตั้งแต่ แม่ยังไม่ผ่านตมจนถึงปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าโลดแล่นไปในระดับโลกทำสถิตินะครับไว้อย่างมากมายสำหรับบุ๋มบิ๋มนะฮะท่านผู้ชมครับแมวน้อยนี่สุดแล้วนะครับสำหรับดาวรุ่งที่กลายมาเป็นชุดหลักชุดใหญ่ณปัจจุบันและปัจจุบันนี้นะครับการที่โค้ชออสเข้ามาเชื่อนะครับว่าเราจะได้เห็นดาวรุ่งอีกหลายคนนะครับเข้ามาทดแทนรุ่นพี่ในอนาคตนะครับซึ่งกำลังที่จะเรียกเก็บเข้าแคมป์กันสำหรับชุดเยาวชนนะครับ ในประเด็นที่สามนี่น่าสนใจก็คือนะครับแรงกดดันในการซ้อม ถือว่าเป็นปรัชญาที่โดดเด่นเอามากๆของโค้ชออสนะครับผมเชื่อว่าถ้าไม่มีการฝึกซ้อมแบบกดดันหนักๆแบบนี้นะครับสาวไทยของเราคงไม่ได้มาไกลถึงขนาดนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโค้ชออสเองนี่นะครับเป็นโค้ชที่ซ้อมหนักก็จริงแต่ความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นจากตรงนั้นแหละฮะท่านผู้ชม เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจและรับสภาวะแรงกดดันของคู่แข่งการฝึกซ้อมแบบโค้ชออสเนี่ยถือว่ามาถูกทางเลยทีเดียวนะครับซึ่งนักกีฬาทุกคนเนี่ยล้วนพูดกันเป็นเสียงเดียวนะครับซึ่งมีหลักฐานยืนยันผมบอกกล่าวไปอีเพื่อก่อนแล้วนะครับน้องปาวานออกมาแซวอาจารย์ออสนะครับน้องเพียวอย่างนี้นะฮะน้องบีมอย่างเงี้ยนะครับพูดเป็นเสียงเดียวเลยนะครับว่าโอ้โหโค้ชออสเป็นคนที่ดุมากในการฝึกซ้อมนะครับถ้าใคร นึกภาพไม่ออกให้คิดถึงโค้ชปาร์ค <laughs> นะฮะโค้ชปาร์คที่เป็น head coach นะครับวอลเลย์บอลชายที่แกอาละวาดข้างสนาม โค้ชออสดุกว่าสองเท่าครับกับบรรยากาศแบบนั้นฮะท่านผู้ชมครับนี่แหละเป็นที่ขึ้นชื่อลือชานะครับของนักกีฬา นักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับทุกรุ่นที่ผ่านมือโค้ชออสมาพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าโหดุมากดุกว่าเกมการแข่งขันนะครับ ปกติแล้วนี่โค้ชเนี่ยจะดุนะครับ ตอนแข่งนะแต่โค้ชออสนี่ดุตอนซ้อมฮะท่านผู้ชมครับนี่เป็นที่พูดถึงกันมากกับวิธีการฝึกซ้อมและมันส่งผลในเรื่องของจิตวิทยาให้นักกีฬานั้นรับมือกับสภาพแรงกดดัน กับคู่แข่งที่มีความใหญ่ที่มีความแข็งแกร่งกว่าได้ดีมากๆนั่นแหละว่าทำไมสาวไทยของเราถึงไม่ยุบง่ายๆเวลาเจอกับสหรัฐอเมริกาบราซิลโปแลนด์เหล่านี้นะครับเราสามารถเอาชนะเขาได้ด้วยนะครับนี่คือปรัชญาที่ทุกคนนั้นพูดถึงมากๆนะครับในการเค้นฟอร์มเก่งของนักกีฬานะครับก็ต้องบอกว่าปรัชญาที่สามเนี่ยโดดเด่นที่สุดของโค้ชออสนะครับแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้นะครับทุกท่านคงจะเห็นภาพนะว่าโค้ชออสนี่เป็นโค้ชที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการวอลเลย์บอลนะครับนะทุกคนนี่เรียกโค้ชออสว่าพ่อเลยนะท่านผู้ชมในนี้คือพ่อของวงการวอลเลย์บอลนะฮะท่านผู้ชมครับก็มาจับตาดูกันนะครับว่าในยุคถัดไปเนี่ยนะครับโค้ชออสจะปั้นใครขึ้นมาอีกให้ได้เหมือนบุ๋มบิ๋มชัชชุออนให้ได้เหมือนน้องบีมพิชาแล้วก็ให้ได้เหมือนน้องเพียวอย่างเงี้ยฮะ โอ้โหน่าจับตาจริงๆนะครับและที่สำคัญด้วยเงื่อนไขด้วย อะไรที่มันเปลี่ยนไปของทางสมาคมนะครับเราก็จะได้เห็นเด็กสูงมากขึ้นนะครับนั่นคือการพัฒนาในการต่อกรกับทีมในยุโรปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่คือปรัชญาของโค้ชอ๊อตท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับไปดูข่าวคราวที่กำลังจะระเบิดศึกกันหน่อยนะครับในศึกของชิงแชมป์เอเชียนะครับสำหรับสโมสรหญิงที่กำลังจะจัดกันที่โคราชท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าใครเองมาประเทศไทยหลงรักหมดแล้วฮะล่าสุดนี้นะครับเจ้าภาพอย่างโคราชก็น่ารักเลยครับจัดโรงแรมหรูห้าดาวนะครับให้กับสาวๆผู้มาเยือนนะครับในการมาแข่งขันในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าสร้างความปลื้มปิติปลื้มใจกันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะสาวคาซักเดินทางถึงประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนนะครับว่าในศึกนี้เองเนี่ยนะครับไทยของเราเหมือนเหมือนเห็นสาวไทยเราเล่นกันสามทีมอะ <laughs> นะฮะทีมแรกก็คือทีมของนครราชสีมาคิวมินนะผู้ชมครับ ซึ่งตอนนี้เราเห็นหน้าเห็นตานักตบสาวกันครบทุกคนแล้วนะครับและมีความพร้อมมากในการลุยศึกในครั้งนี้ในกลุ่ม เอ ที่จะพบกัน กับทีมจากคาซัคสถานนะครับเจอกับทีมจากฮ่องกงนะผู้ชมครับรวมถึงเวียดนามอีกด้วยแน่นอนว่านะครับเราเองมีความพร้อมค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับอีกทีมหนึ่งที่นะครับเหมือนกับเป็นทีมไทยและคนรอเชียร์อยู่คือทีมแชมป์จากญี่ปุ่นอย่าง เอ็น อี ซี ล่าสุดนี้ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า เอ็น อี ซี จะใช้ชุดใหญ่มาเล่นนะครับในรายการนี้ โอ้โหงานนี้ แอล พี Bank จะอยู่ยังไงครับตู้เย็นฮะ เออนะครับซึ่งทางฝั่งของทีม แอล พี Bank เองนะครับก็มีนักตบสาวไทยของเราอยู่ด้วยนะครับนะอย่างน้องวริศราศรีทาเลิศนะครับหรือว่าน้องเฟิร์นนั่นเองนะครับจะได้ประมือกันกับพี่เพียวอัชรพรคงยศนะครับกับทางสโมสร เอ็น อี ซี นะครับโอ้โหเหมือนรีเมคได้ดูสาวไทยเราเล่นหลายสโมสรแบบนี้เหมือนกันนะเออนะครับสำหรับในรายการใหญ่ระดับเอเชียในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมแน่นอนว่าถูกชื่นชมเป็นอย่างมากสำหรับเจ้าภาพของเรานะก็ไม่เสียหน้าเสียตานะครับผู้หลักผู้ใหญ่จัดสรรให้เป็นอย่างดีนะครับทำให้นะนักวอลเลย์บอลสาวของชาติต่างๆพอใจเป็นอย่างมากนะครับท่านผู้ชมให้กำลังใจกันต่อไปนะ อี พี นี้ผมมีข่าวสารมาบอกกล่าวกันในเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ